หน่อยโอ้ โอ เค ซี เหรอจอร์จกิดดี้เอาแล้วไง
เฮ้ย จอร์จคิดดี้ เอาแล้วเดี๋ยวจอร์จคิดดี้โอ้โหแต่ว่าอันนี้เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้
เหรอใช่ เหลือใบสุดท้ายอ้าวแต่ว่าอันนี้มีอะไรมีแวบๆนี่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 ได้อันนี้
อ่ะฮะโอ้โห
rookie
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ย สกอตตี้บาร์น
เฮ้ย
Rookie of the Year สวย
เฮ้ย โอ้โหมาแล้วค่ะ
วิเศษครับอันนี้
โอ้โห
ลูก้า
ลูก้า
โอเคสนใจเปิดเบรกการ์ดกีฬาไม่ว่าจะฟุตบอลบาสเกตบอลหรือว่าการ์ดเกมสั่งซื้อการ์ดติดต่อ วี ซี โอ Collector ได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตุกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้เราเข้าสู่เกมการแข่งขันเกมหกนะครับของ Play-off รอบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นมาดูในสายบนก่อนนะครับทีมอันดับหนึ่งกับทีมอันดับสี่เจอกันวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าประเด็นเด็ดๆให้ทุกคนฟังเองนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับการติดตามชมพวกเราทุกวันทุกคืนเลยอะไรที่เราผิดพลาดไปพวกเราสองคนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับรบกวนเพื่อนๆนิดเดียวครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเรา
อือฮะ
อย่าลืมช่วยกด sub กดติดตามพวกเรานะครับมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันเรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับวันนี้เป็นคิวของ อี เอส พี เอ็น กันบ้างแล้วก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App ครับผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับในประเทศไทยทีมอันดับหนึ่ง Miami Heat นะครับที่นำซีรีส์อยู่ สามต่อสอง เดินทางไปเยือนทีมอันดับสี่ Philadelphia seventy-sixers เกมหกครับ
ทั้งสองทีมนะคะยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมจากเกมที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้ค่ะสถานการณ์ของ Sixers เนี่ยมีความกดดันมากกว่าเยอะเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าแพ้เนี่ยคือเก็บกระเป๋ากลับบ้านโดยทันทีทั้งสองทีมวันนี้ค่ะต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีแม้ว่า
แน่นอน
Heat เนี่ยจะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนแต่ Sixers ก็สามารถรันคืนได้พลังในการต่อสู้เนี่ยพอๆกันเลยค่ะแต่ว่าเวลาผ่านไปไม่นานเลยค่ะ joel embiid เนี่ยก็ล้มทับขาแดนนี่กรีนนะคะแดนนี่กรีนต้องออกจากการแข่งขันไม่สามารถกลับเข้ามาทำการแข่งขันได้ค่ะ Miami Heat ได้ Jimmy Butler ที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องทั้งการยิงระยะกลางและการยิงวงนอกร่วมกับแม็กซ์ สตูดในขณะที่ joel embiid เจมส์ไฮเดนแล้วก็โทเบียสแฮร์ริสค่ะพยายามพาทีมนะคะเกาะแต้มไปเรื่อยๆพอเข้าสู่ quarter ที่สองเกมของ Heat เนี่ยก็ตื้อไปในจังหวะที่ Jimmy Butler ออกไปพัก Sixers เดินหน้าโจมตีวงในโดยไทริสแม็กซี่แล้วก็ joel embiid ค่ะส่วนวงนอกเนี่ยก็ได้เจมส์ไฮเดนทั้งสองทีมนะคะผัดกันนำผัดกันตามและสู้กันได้ดีมากค่ะจบครึ่งแรกเป็น Miami Heat ที่นำเป็นแค่แต้มเดียวพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Sixers จะพยายามเน้นให้ joel embiid มีบทบาทวงในมากขึ้นแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีนะคะ Miami Heat เดินหน้าโจมตีวงในอย่างต่อเนื่องไม่นานก็นำห่างกว่าสองหลัก Jimmy Butler กดคนเดียวถึงสิบสี่แต้มนะคะเล่นสะกดคนดูในสนามแบบเงียบกริบเลยทีเดียว Miami Heat เนี่ยเล่นข่ม Sixers ทั้งทีมเลยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่า Sixers จะพยายามอย่างไรก็ตาม Heat ไม่ปล่อยให้โอกาสในการปิดซีรีส์หลุดมือเป็นเด็ดขาดค่ะพวกเขานิ่งแล้วก็เหนือกว่ามากและผลงานของผู้เล่นในทีม ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ sixers ได้ joel embiid ยี่สิบ แต้ม สิบสอง rebound สอง assist สู้ไปก็เจ็บไปนะคะ แม้จะแพ้แต่ก็ได้ใจแฟนๆ ค่ะ ไทริสแม็กซี่ ยี่สิบ แต้ม สี่ rebound เก้า assist ช่วงท้ายเนี่ยสู้ร่วมกับเชคมิลตันจริงๆ Miami Heat ได้ Jimmy Butler สามสิบสอง แต้ม แปด rebound สี่ assist ยังคงเล่นนิ่ง ๆ แล้วก็เหนือชั้นมากๆ แม็กซ์ สตรูท ยี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound ห้า assist นี่คือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะคะเนี่ยทำได้แบบนี้นี่คือเยี่ยมมาก จบเกม Miami Heat มาแบบเหนือๆจัดการ Philadelphia เซเว่นตี้ sixers คาบ้าน เก้าสิบเก้า ต่อ เก้าสิบ ปิดซีรีส์เอาชนะไปได้ สี่ ต่อ สอง คู่นี้แอดมินเอเนี่ยทายถูกนะคะ ไม่เกิน สี่ ต่อ สอง จริงๆ สถิติแอดมินเอใน Playoff ปีนี้ค่ะ สิบเอ็ด ต่อ สี่
สำหรับ Sixers นะครับตอนนี้เนี่ยฤดูกาลของพวกเขาก็สิ้นสุดลง ไม่สามารถที่จะยื้อไปจนถึงเกม เจ็ด ได้ ถ้าเกิดพวกเขาทำได้นะครับจะกลายเป็นเกม เจ็ด ครั้งที่ สิบแปด นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Sixers เอง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดขึ้นทำให้ตอนนี้เนี่ยทีม Sixers เองไม่สามารถที่จะเข้าสู่นัดชิงสายตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง มาได้เป็นต้นมาเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย allen iverson สามารถพาทีมเข้าสู่ NBA Finals ได้ หลังจากนั้นไม่มีโอกาสแม้แต่จะสัมผัสนัดชิงสายด้วยซ้ำไป สิ่งที่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับสำหรับแฟนๆบาสอย่างพวกเราแน่คือการบาดเจ็บของ joel embiid ถ้าเกิดตัวของเขาเนี่ยไม่เจอเรื่องของ concussion นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องกระดูกเบ้าตาแตกแถวๆรอบๆหน้าเนี่ยมันก็จะน่าจะทำให้การเล่นของ joel embiid เนี่ยดีกว่านี้แน่นอน แม้ว่าตัวของเขาจะมีการบาดเจ็บที่บริเวณเส้นเอ็นนิ้วโป้งขวาเนี่ยนะครับต้องเตรียมตัวทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บ แต่ถ้าเกิดไม่เจออาการบาดเจ็บในรอบที่เจอกับ Raptors เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะดีกว่านี้ การที่ตัวของเขาบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะเร่งผลงานครับที่เป็นราชาการทำแต้มของลีกในฤดูกาลนี้ได้ เท่านั้นยังไม่พอยังเล่นไม่สมกับเป็นผู้เล่นที่คว้ารางวัลการโหวตนะครับอันดับ สอง สอง ฤดูกาลติดในการคว้า เอ็ม วี พี แต่เราก็เห็นการต่อสู้ที่พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วจริงๆนะครับแต่ในเกมวันนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับของ Miami Heat จริงๆนะครับเขาไม่เปิดโอกาสให้ joel embiid เนี่ยเข้าไปทะลุทะลวงวงในได้อย่างที่ตัวเองต้องการ กลายเป็นบีบให้ joel embiid เนี่ยได้แต่รับบอลวงนอกนะครับเดี๋ยวก็ต้องบีบให้ยิง สาม คะแนนยากๆครับหรือว่าจะเป็นจังหวะการยิงระยะกลาง กลายเป็นสุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องยิงพลาดไป ยิงเล่นยิงดูไม่ค่อยดีเลยครับเล่นไปเล่นมาก็ล้มลุกคลุกคลานตลอดทั้งเกมเลย เห็นและเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของ Sixers เนี่ยก็สงสาร joel embiid มากๆนะครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆของ Sixers เองเนี่ยเขาก็เห็นความตั้งใจเห็นความทุ่มเทเห็นความพยายามทุกอย่างของ joel embiid แล้วล่ะครับแต่สิ่งที่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของทีมรวมไปถึงแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยต่างก็ยังคงผิดหวังอย่างต่อเนื่องนั่นคือผลงานการเล่นของเจมส์ฮาร์เดนโดยเฉพาะในเกมวันนี้ครับถือว่าเป็นเกมหลังพิงฝานะครับถ้าเกิดแพ้เนี่ยจบฤดูกาลทันที แต่ตัวของเจมส์ฮาร์เดนเองเนี่ยก็ไม่ยอมเร่งพลังนะครับหรือว่าไม่มีพลังจะให้เร่งแล้วก็ตามเราก็ไม่รู้ การยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับโดยสิ้นเชิงโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับตอนเปิดเกมมาเนี่ยก็ยังพอดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการยิง สาม คะแนน แต่หลังจากนั้นครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนไม่มีสักแต้มเลยนะครับมีการพยายามยิง field goal เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นเอง มีการ turnover ถึง สาม ครั้งมากกว่าการพยายามยิงของตัวเองด้วยซ้ำไป ไปไปมาเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สามสิบสาม แล้วนะครับในยูนิฟอร์มของ Sixers ตั้งแต่ที่ตัวของเขาเทรดมา ไม่มีการพยายามยิง field goal แตะระดับ ยี่ สิบ ครั้งได้เลยครับในวันนี้อย่าว่าแต่ ยี่สิบ ครั้งเลยครับ สิบ ครั้งยังไม่ถึงเลยใครจะเชื่อเจมส์ฮาร์เดนในร่างของ Houston Rockets ที่พยายามอยากจะทำแต้มเหลือเกินเนี่ยเราไม่เห็นเลยนะครับในร่างของ Sixers ณเวลานี้ยิ่งเล่นยิ่งทำให้แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเล่นให้มันเกมมันจบๆไปครับไม่อยากจะสัมผัสไม่อยากจะจับลูกบาสเลยไม่อยากจะทำแต้มไม่อยากจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้นพยายามจะส่งให้กับเพื่อนเลี้ยงๆไปเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็ turnover ลักษณะแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับพอเจอแบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของทีมเนี่ยต่างก็มองย้อนกลับไปนะครับตอนแรกที่มีการเทรดเกิดขึ้นระหว่างเบนซิมมอนส์เอาเซธเคอรีเอาอังเดรดรามอนพร้อมกับสิทธิ์ draft ไปเนี่ยตอนแรกแฟนๆก็ยังโอเคนะครับเพราะว่าได้เจมส์ฮาร์เดนมาเนี่ยเขาก็คาดหวังเหลือเกินว่านี่คืออดีต เอ็ม วี พี นะตอนที่อยู่กับ Rockets เนี่ยกดระดับ สี่สิบ ห้าสิบ แต้ม หกสิบ แต้มกันเป็นว่าเล่นเลยแต่พอมาอยู่ Sixers ครับตอนแรกก็พอดูได้แต่พอหลังจากนั้นค่อยๆเงียบลงเงียบลงตอนนี้เนี่ยมีแต่ส่ายหัวจริงๆนะครับสำหรับเจมส์ฮาร์เดนกลายเป็นว่าการเทรดของ Brooklyn Nets กับ Sixers เนี่ยนะครับพังทั้งสองฝ่ายแต่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยยังดูดีมีอนาคตมากกว่านะครับเพราะว่าทางทีมของ Sixers เองเนี่ยยังต้องปวดหัวกับสัญญาของเจมส์ฮาร์เดนในอนาคตโดยฟอร์มการเล่นแบบนี้เนี่ยคิดหนักแน่นอนครับใครจะเชื่อครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเจมส์ฮาร์เดนในการแข่งขันเพลย์ออฟเลยนะครับที่เขามีการลงสนามทำการแข่งขันอย่างน้อย สี่สิบ นาทีขึ้นไปแบบนี้เนี่ยแต่ไม่มีโอกาสได้ยิงลูกโทษเลยสักครั้งเดียวครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่านี่คือผลงานของอดีต เอ็ม วี พี ในซีรีส์นี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยการทำแต้มเพียง สิบแปดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาแล้วนะครับณเวลานี้ในส่วนของโทเบียสแฮร์ริสก็เช่นเดียวกันครับแม้ว่าผลงานการเล่นในช่วงสองเกมแรกเนี่ยจะดูดีมีราศีมากๆนะครับแต่เล่นไปเล่นมาค่อยๆร่วงลงไปร่วงลงไปนะครับไม่สมกับเป็นผู้เล่นที่มีราคาค่าตัวระดับหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยเคยเป็นออปชั่นสองในการทำแต้มของทีมนะครับณเวลาที่ยังคงมีเบนซิมมอนส์อยู่แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการมาของเจมส์ฮาร์เดนหรือจะเป็นการเล่นที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับของไทริสแม็กซี่ทำให้ตัวของโทเบียสแฮร์ริสณเวลานี้เนี่ยเป็นออปชั่นสามบางบางทีก็เป็นออปชั่นสี่ด้วยซ้ำไปเขาควรจะต้องดีกว่านี้ครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยทีม Sixers ก็อยู่แค่นี้เนี่ยแหละครับพอพูดถึงไทริสแม็กซี่นะครับเขาถือว่าเป็นหนึ่งคนนะครับในเกมวันนี้ที่ยังคงเห็นไฟในการต่อสู้พยายามทุ่มเทครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเห็นวิ่งแลกอยู่คนเดียวเลยนะครับร่วมกับเชคมิลตันส่วนคนอื่นๆเนี่ยนะครับรับรู้ได้เลยว่าเล่นเหมือนให้เวลาเนี่ยจบๆไปสักทีเถอะดังนั้นแฟนๆของทีม Sixers เองเนี่ยนะครับให้โอกาสให้เวลาในการสะสมประสบการณ์ของไทริสแม็กซี่ซะหน่อยเขาถือว่าเป็นตัวอนาคตที่ดีของ Sixers มากๆแล้วล่ะครับในภาพรวมทั้งหมดนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วล่ะครับสำหรับตัวของไทริสแม็กซี่เองในส่วนที่เหลือของคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายจะมีก็แต่เชคมิลตันครับที่วันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่ดีแต่ในภาพรวมทั้งหมดครับทางทีม Sixers เองเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนครับในส่วนของทัพสำรองเพราะว่าดูผลงานการเล่นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีทัพสำรองแบบนี้เนี่ยนะครับไม่มีทางที่ joel embiid เนี่ยจะลากทีมลักษณะแบบนี้เข้าสู่นัดชิง เอ็น บี เอ Finals ได้แน่นอนสำหรับแดนนี่กรีนนะครับด็อกริเวอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าตัวของแดนนี่กรีนเองเนี่ยต้องรอผลจากการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก่อนนะครับถึงจะรู้ความรุนแรงในการบาดเจ็บตัวเขาน่าเสียดายมากๆนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยเจอ joel embiid ล้มทับครับน้ำหนักเป็นร้อยโลแบบนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าตั้งแต่เข่าไปจนถึงข้อเท้าเนี่ยจะเจ็บตรงไหนกันบ้างยังไงก็ขอให้เจ้าตัวเนี่ยไม่เป็นอะไรรุนแรงนะครับตอนนี้ก็จบฤดูกาลไปแล้วนะครับก็พักฟื้นครับกลับมาเตรียมตัวลุยกันใหม่ในฤดูกาลหน้า ช่วงปิดฤดูกาลนี้ถือว่ามีงานเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับผู้บริหารของทีม Sixers เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิจารณาเรื่องสัญญาของเจมส์ฮาร์เดนไม่ว่าจะเป็นการหาเซนเตอร์สำรองนะครับที่ใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะว่าเดียงเรจอร์แดนเนี่ยไม่ไหวทดแทน joel embiid ไม่ได้เลยจริงๆรวมไปถึงคนอื่นๆของทัพสำรองด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพลังในการทำแต้มจากทัพสำรองเนี่ยไม่ดีเลยและสุดท้ายครับแฟนๆของ Sixers เนี่ยต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับว่าหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างด็อกริเวอร์เนี่ยจะอยู่หรือจะไปเดี๋ยวเราสองคนจะมาทำงานของ Sixers ในช่วงปิดฤดูกาลให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับและณเวลานี้ครับแฟนๆของ Sixers ก็ได้แต่เซ็งนะครับเพราะว่าทีมรักของพวกเขาไปไม่ถึงดวงดาวอีกครั้งหนึ่งครับหลายต่อหลายอย่างเนี่ยที่ดูเหมือนจะเป็นใจนะครับสุดท้ายก็ออกมาไม่ดีครับพวกเขาก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับฝ่ายบริหารก็ต้องแก้ไขกันต่อไปเสริมทีมให้แข็งแกร่งแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในฤดูกาลหน้าหันไปดูในส่วนของ Miami Heat กันบ้างนะครับจากเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นหลักๆกันสามอย่างสามเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกก็คือการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมอย่าง jimmy butler เรื่องที่สองก็คือพวกเขาไม่ยอมให้ joel embiid เนี่ยมีเกมวงในที่ไหลลื่นและก็ต่อเนื่องนะครับให้เล่นยากมากๆพยายามบีบให้เล่นวงนอกและสุดท้ายครับผู้เล่นทัพเสริมทั้งหลายนะครับก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับผู้เล่นตัวหลักได้เป็นอย่างดีครับและในเกมวันนี้ story ก็คล้ายๆจากเกมที่ผ่านมาเลยครับ jimmy butler ผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมก็ยังคงมีความร้อนแรงเต็มไปด้วยประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิงสามคะแนนที่ไม่ใช่จุดเด่นของตัวเขาเองก็ทำได้การข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษก็มีอย่างต่อเนื่องการเล่นเกมรับการ rebound การช่วยทีมทุกอย่างเนี่ยนะครับตัวของ jimmy butler เนี่ยทำได้อย่างหมดจดและก็ดูดีมากๆเลยครับเบ็ดเสร็จวันนี้เนี่ยตัวของ jimmy butler เนี่ยกดไปถึงสามสิบสองแต้มนะครับก็เลยทำให้ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่สี่ติดต่อกันนะครับในฐานะทีมเยือนและ jimmy butler สามารถทำระดับอย่างน้อยสามสิบแต้มได้ถึงสี่เกมติดต่อกันแบบนี้ครับในประวัติศาสตร์ของทีม Miami Heat นะครับ jimmy butler เนี่ยถือว่าเป็นคนที่สองนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้คนแรกของทีมก็แน่นอนครับนั่นคือเดเวนเวดครับเขาเคยทำเอาไว้ได้ในเพลย์ออฟปี สองพันห้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็มาเป็น jimmy butler ปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับ jimmy butler เนี่ยทำได้ตั้งแต่เกมสี่นะครับซีรีส์ที่เจอกับแอตแลนตาฮอคส์แล้วก็มาเป็นซีรีส์นี้ครับที่เจอกับ sixers เกมสามเกมสี่แล้วก็เกมหกวันนี้ครับตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่น้อยคนมากๆนะครับที่จะสามารถทำได้ผลงานในฤดูกาลปกติเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยร้อนแรงขนาดนี้แต่พอเข้าสู่เพลย์ออฟครับใครจะเชื่อครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การขโมยการยิง field goal ทั้งสองและก็สามคะแนนนะครับรวมไปถึงการ turnover ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยครับนี่คือ jimmy butler ในเพลย์ออฟปีนี้ครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างเอริกสโปรสตาเนี่ยเอ่ยปากชื่นชม jimmy butler ไม่ขาดปากเลยนะครับบอกว่า jimmy butler เนี่ยคือนักกีฬาที่เป็นนักสู้ของจริงเป็นนักรบของจริงเลยไม่ว่าจะเป็น moment ไหนๆครับ jimmy butler ไม่เคยกลัวเลยแล้ววันนี้เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของทีมนะครับพาทีมเข้าสู่นัดชิงสายจนได้แม็กซ์ สตรูสครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ควรค่าแก่การยกย่องชื่นชมเหลือเกินตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะครับปี สองพันสิบเก้า ใครจะเชื่อครับว่าตั้งแต่ในเกมที่ผ่านมานะครับในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้เนี่ยผลงานของเขาเนี่ยดูดีกว่าผู้เล่นระดับ Super Max Contract อย่างเจมส์ฮาร์เดนด้วยซ้ำไป วันนี้เนี่ยกด สาม คะแนนไปถึง สี่ ลูกนะครับทำ double double ให้กับทีมด้วย ตัวของ Max Strus เองเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่า moment แบบนี้เนี่ยคือหนึ่งใน moment ที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของตัวเขาเลย เขาเคยคาดหวังเอาไว้นะครับและบัดนี้ตัวของเขาก็สามารถทำได้ครับมีเกมที่ดีเหลือเกินในเพลย์ออฟไม่น่าเชื่อเลยนะครับแบม อเดบโยครับแม้ว่าหลังจากที่ joel embiid กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน การเล่นเกมบุกของเขาแต้มอาจจะน้อยลง แต่การเล่นเกมรับของแบมที่มีต่อ joel embiid เนี่ยก็ยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอย่างในเกมวันนี้เนี่ยยามใดก็ตามที่แบมทำหน้าที่ประกบใส่ joel embiid เขาบีบให้ joel embiid เนี่ยยิงยากมากๆนะครับยามที่ joel embiid เนี่ยต้องปะทะกับแบม อเดบโยเนี่ยยิง field goal ทั้งหมด สิบสาม ครั้งลงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเอง นี่คือผลจากการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของแบม อเดบโย พี เจ ทักเกอร์ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับการยิง สาม คะแนนมุมข้าง การป้องกันการ rebound ทุกอย่างวันนี้ดูดีไปหมดเลย ใครจะเชื่อครับว่าตัวของ พี เจ ทักเกอร์นะครับคนที่เคยอยู่กับเจมส์ฮาร์เดนนี่แหละคอยอยู่เส้นมุมข้างมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันเนี่ยแหละครับแล้วก็คอยมองเจมส์ฮาร์เดนตลอดเลยหลอดขาพาเพลินพลังเคราเนื้อทองหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้ว แต่เห็นเจมส์ฮาร์เดนกด สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แต้มก็ว่ามา ณวันนี้เวลานี้ตัวของเขาทำแต้มมากกว่าเจมส์ฮาร์เดนครับใครจะเชื่อวันนี้กดไป สิบสอง แต้มเจมส์ฮาร์เดนมี สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง กลายเป็นว่าพอ พี เจ ทักเกอร์มาอยู่กับ Miami Heat เนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นทีมที่สร้างมาให้กับ พี เจ ทักเกอร์เลยนะครับเขาแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย บรรยากาศวัฒนธรรมในองค์กรทุกอย่างเนี่ยลงตัวกับ พี เจ ทักเกอร์มากๆ พอมาเล่นปุ๊บเนี่ยก็เสริมงานให้กับทางทีมได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายพวกเราก็ได้ทีมที่เข้าไปสู่นัดชิงสายทีมแรกนะครับในเพลย์ออฟปีนี้นั่นคือ Miami Heat การเข้าสู่นัดชิงสายครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่ เก้า ในประวัติศาสตร์ของทีม Miami Heat เอง แต่ใน สาม ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยพวกเขาสามารถเข้าสู่นัดชิงสายได้ถึง สอง ครั้งแล้วนะครับรวมครั้งนี้ด้วย ในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับมีจังหวะที่ jimmy butler เขาวางบอลเสร็จปุ๊บเกมมันค่อนข้างขาดแล้วเขาก็ bye bye ใส่แฟนๆ Sixers ที่กำลังเดินออกไป หลังจากจบเกมเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะครับเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกดีๆกับทางทีม Sixers อยู่ เพียงแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยหลายต่อหลายอย่างไม่ค่อยลงตัวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาของตัวเขาหรือว่าจะเป็นภายในของทีมก็ตาม สุดท้ายเขาก็ไปอยู่กับ Miami Heat และเขาก็รัก Miami Heat มากๆเลย และก็ยังชื่นชมด้วยนะครับเขาชื่นชม joel embiid จากใจเลย jimmy butler บอกว่าเขาขอยกย่องชื่นชมผลงานการเล่นการต่อสู้ต่างๆของ joel embiid ครับทั้งสองคนเนี่ยยกย่องนับถือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยไม่ว่าจะล้มหรือว่าจะอะไรเนี่ยเขาจะคอยช่วยกันดึงมีการกอดหลังเกมก่อนเกมเนี่ยเราเห็นกันตลอดเลย แม้กระทั่งตัวของ joel embiid หลังจากจบเกมเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็ยังบอกเลยว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยปล่อยให้ jimmy butler หลุดไปได้ยังไง ก็พร้อมกับที่จังหวะบนโลกออนไลน์เนี่ยเราก็เห็นกันปลิวว่อนเลยนะครับว่า jimmy butler จังหวะที่เดินเข้าห้องพักนักกีฬาเขาก็ตะโกนเลย เลือกโทไบอัสแฮร์ริสมากกว่าตัวเขาใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปเลย นี่แหละครับคือสาเหตุอย่างหนึ่งเลยครับมอบสัญญา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญนะครับให้กับโทไบอัสแฮร์ริสมันก็เลยไม่เหลือเงินมากพอครับที่จะต่อสัญญากับ jimmy butler เขาก็ต้องจากไป ใครจะรู้ครับว่าท่านณเวลานี้เนี่ยเป็น jimmy butler นะครับต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับ joel embiid เนี่ยอะไรหลายต่อหลายอย่างของ Sixers อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็เป็นไปได้ครับและสุดท้ายจริงๆนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทางทีม miami ครับแฟนๆของทีมเนี่ย happy มากๆบัดนี้พวกเขาเข้าไปยืนรอนัดชิงสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในเพลย์ออฟปี สองพั พันยี่สิบสอง ครับ เราไปต่อที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับ คราวนี้มาฝั่งตะวันตกกันบ้าง เป็นการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน อี เอส พี เอ็น เป็น Double Header แน่นอนครับ บ้านเรา True Vision ก็ถ่ายทอดคู่เดียวกันนี้เลยนะครับ ทีมอันดับหนึ่ง Phoenix Suns นะครับที่นำซีรีส์อยู่ สามต่อ สอง เดินทางไปเยือนทีมอันดับ สี่ Dallas Mavericks เกม หก ครับ
ทั้งสองทีมเนี่ยคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมานะคะโหทั้งสองทีมเนี่ยเล่นกันด้วยความรัดกุมแล้วก็ต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี Dallas Mavericks ได้ luka doncic ค่ะ ทั้งยิง สาม คะแนนและก็ข้ามทำแต้ม ในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะพวกเขาได้เดวินบุ๊กเกอร์กับเดอังเดเอตันค่ะ โจมตีวงในอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้ค่ะทาง Dallas Mavericks เนี่ยมีการกระจายการทำแต้มที่ดีมาก ไม่ใช่แค่ luka คนเดียวที่สู้กับ Suns ค่ะ วันนี้ Dallas เนี่ยไม่เป็นรองเลยนะคะเรจิบุลล็อกค่ะ นอกจากจะเล่นเกมรับใส่คริสพอลแล้วเนี่ยยังมีการยิง สาม คะแนนเพิ่มเติมอีกด้วย ไม่ต่างอะไรกับสเปนเซอร์จินวิดดี้เลยนะคะ ที่วันนี้ก็ออกตัวดีค่ะทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายนำใน quarter ที่ สอง ได้อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเกมรับที่ดีสำหรับเกมในบ้านค่ะ Dallas Mavericks เนี่ย run ชุดใหญ่ สิบเก้า ต่อ สี่ ขึ้นนำสองหลักได้สำเร็จ จบครึ่งแรก Dallas เนี่ยนำห่างกว่า สิบห้า แต้มเลยนะคะ พอเข้าสู่ครึ่งหลังเกมของ Dallas Mavericks ยังคงเหนือกว่าทางเกมรุกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมรับ luka doncic นะคะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่มีตัวประกบของ Phoenix Suns เอาอยู่เลยค่ะ ทั้งเก็บแต้มเก็บฟาวไปเรื่อยๆ และยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะ Dallas Mavericks เนี่ยเล่นเกมรับใส่ Phoenix Suns ดีมากทำให้ Phoenix Suns ยิงยากแล้วก็พลาดเองเยอะ พวกเขา run ห่างออกไปเรื่อยๆค่ะ บางช่วงเนี่ย run ห่างกว่าถึง ยี่สิบสอง แต้ม ในเมื่อจบ quarter ที่ สาม นะคะ Dallas Mavericks เนี่ยไม่เปิดโอกาสให้ Phoenix Suns ขึ้นแซงแบบนี้พวกเขามีหวัง และสุดท้ายค่ะก็เป็น Dallas Mavericks ที่ไม่มีแผ่วเลยนะคะ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับตั้งแต่ quarter แรกนะคะไม่เปิดโอกาสให้ Phoenix Suns สามารถขึ้นแซงได้เลย เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆ และแล้วค่ะแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็ได้ชมเกม เจ็ด แรกแห่งปีสักที และผลงานของผู้เล่นในทีม Phoenix Suns ได้ดิอังเดรเอตัน ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound เป็น double double ให้กับทีมนะคะ เดวินบูเกอร์ สิบเก้า แต้ม แปด rebound สาม assist วันนี้กว่าจะได้แต่ละแต้มนี่ยากจริงๆ Dallas Mavericks ได้ luka doncic สามสิบสาม แต้ม สิบเอ็ด rebound แปด assist สี่ steal ค่ะ ขาดไปแค่ สอง assist ก็จะเป็น triple double แล้วนะคะ กลายร่างเป็น luka Magic อีกครั้งเรจี้บูลล็อก สิบเก้า แต้ม เจ็ด rebound วันนี้ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูก ช่วยเกมรับใส่คริสพอลได้อย่างยอดเยี่ยม จบเกม Dallas Mavericks จัดการ Phoenix Suns แบบเหนือเหนือ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ แปดสิบหก ตีเสมอซีรีส์ สาม ต่อ สาม
สำหรับ Phoenix Suns การพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสในการปิดซีรีส์และจำเป็นต้องยื้อไปจนถึงเกม เจ็ด ในการแข่งขันเพลย์ออฟนะครับทุกทีมทุกคนครับนักกีฬาทุกคนเนี่ยไม่มีทีมไหนครับอยากจะต้องเข้าไปสู่การแข่งขันเกม เจ็ด แม้ว่าจะเป็นทีมที่มีอันดับดีกว่ามีโอกาสเล่นในบ้านก็ตาม เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับสำหรับการแข่งขันเกม เจ็ด ในเพลย์ออฟแบบนี้สำหรับการแข่งขันในวันนี้เนี่ยนะครับมองย้อนกลับไปเนี่ย Phoenix Suns มีการเล่นคล้ายๆกับเกม สี่ ที่มาเยือน Dallas Mavericks เลยนะครับเกมของพวกเขามีผู้เล่นเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นเองที่มีการทำแต้มระดับ สอง หลัก นักกีฬาที่เป็นหัวใจนะครับเป็นมันสมองของทีมอย่างคริสพอลเนี่ยก็ยังคงมีผลงานที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรครับตัวของคริสพอลเจอการเล่นเกมรับชั้นยอดนะครับของ Dallas Mavericks นำการประกบโดยเรจจี้บูลล็อกเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่เรจจี้บูลล็อกทำหน้าที่ประกบหลักใส่คริสพอลเนี่ยนะครับมันทำให้การเล่นของคริสพอลยากมากขึ้นเยอะเลย ใครจะเชื่อว่า turnover วันนี้เนี่ยถึง ห้า ครั้งนะครับกับการยิง field goal ลงเพียงแค่ สี่ เท่านั้นเอง turnover มากกว่าการยิง field goal ด้วยซ้ำไป เท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยตั้งแต่เกม สาม ที่ผ่านมานะครับตัวของคริสพอลอายุ สามสิบเจ็ด ปีเต็มปุ๊บการ turnover ของตัวเขาเนี่ยมีมากถึง สิบแปด ครั้งนะครับสะสมนับต่อมาเนี่ยกับการยิง field goal ลงทั้งหมดสะสมนับมาเนี่ยนะครับ สิบสี่ ครั้ง กลายเป็นยิง field goal น้อยกว่าการ turnover อีกครับ point guard ที่สุดยอดนะครับในซีรีส์ที่ผ่านมายิง field goal ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ ลง สิบสี่ หายไปไหนก็ไม่รู้ครับพอคริสพอลนะครับเล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกมในภาพรวมทั้งหมดของ Phoenix Suns เนี่ยดูติดติดขัดขัดไม่มีความไหลลื่นเลยนะครับอย่างเดวินบุ๊กเกอร์จอมโกยแต้มของทีมเนี่ยนะครับ quarter แรกมี แปด แต้มถือว่าโอเคครับอยู่ในระดับผลงานที่ตัวของเขาเนี่ยทำดีอยู่แล้วใน quarter แรกทุกคนทราบกันดี แต่หลังจากนั้นครับใครจะเชื่อว่าแต้มที่ เก้าเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยนะครับครึ่งทางของ quarter ที่ สาม ไปแล้ว ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมี สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง มันก็เลยยิ่งทำให้พลังในการทำแต้มของ Phoenix Suns เนี่ยหายไป จะมีก็แต่เดียงเดรเอตันนะครับที่ทำแต้มในวงในได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้มีการพยายาม hook พยายามลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็น double double ถือว่าตัวของเดียงเดรเอตันเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่มากๆแล้วล่ะครับแต่คนที่เหลือในทีมเนี่ยนะครับเป็นปัญหาว่าจะเป็นมิเคลบริจิตเจคราวเดอร์หรือจะเป็นทัพสำรองก็แล้วแต่ วันนี้ไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเลยนะครับในจุดนี้ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับในภาพรวมทั้งหมดของ Dallas Mavericks จริงๆครับย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับที่ทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถ run เข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ได้ จากวันนั้นจนถึงบัดนี้เนี่ยนะครับการต่อสู้ในเกม เจ็ด ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการเล่นเกม เจ็ด ครั้งแรกของหลายต่อหลายคนในทีม Phoenix Suns เลยนะครับแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ครั้งแรกของคริสพอลแน่นอน ตัวของคริสพอลเนี่ยนะครับเขามีประวัติไม่ค่อยดีครับพอขึ้นนำซีรีส์สองต่อศูนย์แต่สุดท้ายจบด้วยความพ่ายแพ้ไปเนี่ยเคยเกิดขึ้นทั้งหมด สี่ ครั้งแล้วนะครับสำหรับตัวเขาย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ตอนนั้นแพ้สเปอร์ครับแล้วก็มาเป็นปี สองพันสิบสาม ครับแพ้เมมฟิสกริซลี่แล้วก็มาต่อด้วยปี สองพันสิบหก นะครับตอนนั้นแพ้พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สและล่าสุดเชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้นั่นคือ เอ็น บี เอ Finals เนี่ยแหละครับพวกเขาขึ้นนำซีรีส์สองต่อศูนย์ก่อนนะครับใส่ Milwaukee Bucks หลังจากนั้นก็แพ้ สี่ เกมรวดเลยครับนี่คือล่าสุด และบัดนี้ครับในเกมหน้าเกมถัดไปเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคริสพอลดันแพ้อีกเนี่ยนะครับจะเป็นครั้งที่ ห้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเลยนะครับแฟนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์การเล่นเกม เจ็ด ของทีม Phoenix Suns เองเนี่ยเคยเกิดขึ้นทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับย้อนกลับไปในพวกเขาชนะ สี่ แพ้ไป ห้า ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สิบ นะครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อว่าครั้งที่ สิบ พวกเขาจะแพ้หรือจะชนะแฟนๆของทีม Phoenix Suns คนที่ลุ้นให้คริสพอลเนี่ยคว้าแหวนแชมป์ไม่จงได้เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับหันไปดูในส่วนของ Dallas Mavericks กันบ้างนะครับพอเห็นเกมการแข่งขันในวันนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกจากใจเลยนะครับว่า Dallas Mavericks ที่เล่นในบ้านเนี่ยแตกต่างกับ Dallas Mavericks ในการเป็นทีมเยือนเหลือเกิน พวกเขาสามารถทำสิ่งที่ต้องการหลักๆ ได้ครบถ้วนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตัวหลักๆของทีมมีผลงานที่ยอดเยี่ยม การเล่นเกมรับที่ดีเหลือเกินนะครับในการแข่งขัน รวมไปถึงทัพเสริมทั้งหลายผู้เล่นบทบาทเสริมทั้งหลายวันนี้ก็ก้าวขึ้นมาทำผลงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี ขอเริ่มกันที่ผลงาน star ของทีมกันก่อนเลยนะครับนั่นคือ luka doncic ครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาเดินเครื่องตั้งแต่หัววันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทะลวงวงในการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนน แม้ว่าในภาพรวมการยิง สาม คะแนนจะไม่ค่อยดี แต่ตัวของเขาก็พยายามทำแต้มอย่างต่อเนื่องนะครับทำไม่ได้ก็สร้างจังหวะให้กับเพื่อนช่วยกันไปช่วย rebound ช่วยทำทุกอย่างให้กับทีมครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า เฉพาะ luka คนเดียวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist การขโมยเนี่ยมากกว่าเดวินบุ๊กเกอร์กับคริสพอลรวมกันด้วยซ้ำไปนะครับและในเกมวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่ ห้า เกมที่ ห้า ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัว luka เอง ที่เขามีเกมระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม สิบ rebound ห้า assist ได้ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวนะครับของ Dallas Mavericks ที่มีเกมระดับแบบนี้มากที่สุดแล้วล่ะครับตัวของเดิร์กโนวิสกี้นะครับที่ทำไว้ได้ สี่ ครั้งสำหรับการเล่นระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม สิบ rebound ห้า assist เนี่ยเดิร์กใช้เวลาในการเล่นทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกมในการแข่งขันเพลย์ออฟแต่ luka ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟของตัวเขาเอง เรียกว่านี่คือผลงานระดับ generation จริงๆนะครับย้อนกลับไปในส่วนตัวแอดมินเนี่ยไม่ทันผลงานของแมจิกจอห์นสันของแลร์รี่เบิร์ดนะครับได้แต่ดูในไฮไลท์หลักๆแล้วก็คือไมเคิลจอร์แดนก็คือโคบี้ไบรอันเลบรอนเจมส์สเตฟเฟนเคอรี allen iverson อะไรแบบนี้นะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มติดตามชมบาส เอ็น บี เอ นะครับไม่ทันไมเคิลจอร์แดนไม่ทันโคบี้ไบรอันหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยติดตาม luka ไปยาวๆเลยครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เพิ่งอายุ ยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับแต่นี่คือผลงานระดับเทพเหลือเกินเขายังมีเวลาสะสมประสบการณ์นะครับเล่นผลงานเทพๆให้พวกเราเนี่ยรับชมกันไปอีกยาวๆเลยล่ะครับผู้เล่นอันดับสองของทีมอย่างเจเรนบรันสันในวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆแล้วนะครับแม้ว่าในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับผลงานในการทำแต้มเฉลี่ยเนี่ยจะตกไปจากซีรีส์ที่ผ่านมากว่า สิบ แต้มก็ตามแต่ณวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาพยายามทุกอย่างครับมีการทะลวงวงในเก็บฟาวล์เราเห็นกันต่อเนื่องเลยนะครับไม่มีหายไปจากเกมนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมเหลือเกินและเรื่องต่อไปครับนั่นคือผู้เล่นบทบาทเสริมทั้งหลายนะครับรวมไปถึงทัพสำรองวันนี้ก็ก้าวขึ้นมาทำบทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดีเริ่มกันที่เลจี้บูลล็อกกันก่อนเลยนะครับตัวของเขาในช่วง สี่ เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้รับบทบาทหน้าที่หลักเลยนะครับในการเล่นเกมรับใส่คริสพอลเจสันคิดมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นิดนึงครับให้เลจี้บูลล็อกเนี่ยพยายามประกบพยายามชนพยายามบดเบียดใส่คริสพอลครับและด้วยความสูงยาวเนี่ยนะครับก็ทำให้เกมการเล่นของคริสพอลเนี่ยปวดหัวอยู่พอสมควรเลยแหละครับและเขาก็ทำได้ดีมากๆด้วยไม่ใช่แค่การเล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเสริมทั้งการยิงวงนอกเสริมทั้งการ rebound เรียกว่าทำทุกอย่างได้เป็นอย่างดีครับและอีกหนึ่งคนในทัพสำรองนะครับในวันนี้ที่ก้าวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยนั่นคือสเปนเซอร์ดินวิดดี้ตั้งแต่ลงมาในสนามในวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหลงมาถึงก็ยิงโป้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 งเลยครับห้าโป้งวันนี้ยิงสามคะแนนลงไปถึงห้าลูกมันก็เลยทำให้เกมการเล่นของทัพสำรองวันนี้ของดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยดูดีเหลือเกินและเรื่องสุดท้ายนั่นคือการเล่นเกมรับของพวกเขาครับวันนี้การเล่นเกมรับดูดีมีราศีเหลือเกินบีบให้ฟินิกซ์ซันส์เนี่ย turnover ถึง ยี่สิบสอง ครั้งนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด ยี่สิบสอง ครั้งเฉพาะตัวเดวินบุ๊กเกอร์คนเดียวเนี่ยซัดไปถึง แปด ครั้งในขณะที่ดัลลัสแมฟเวริกมีการ turnover เพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้นเองครับเจอแค่เดวินบุ๊กเกอร์คนเดียวเนี่ย turnover มากกว่าดัลลัสแมฟเวริกทั้งทีมแล้วนะครับพวกเขามีการขโมยที่ดีเหลือเกินครับวันนี้เนี่ยโหจอมล้วงจอมขโมยกันเต็มไปหมดเลยนะครับเบ็ดเสร็จขโมยได้ถึง สิบหก ครั้งการขโมย สิบหก ครั้งในเพลย์ออฟเนี่ยถือว่าเป็นการขโมยมากที่สุดเป็นอันดับสองนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมดัลลัสแมฟเวริกเองเรียกว่าวันนี้ทุกอย่างเนี่ยมาถูกที่ถูกเวลาหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ดัลลัสแมฟเวริกยังคงยื้อฤดูกาลต่อไปได้พวกเขาไม่ยอมจบฤดูกาลง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆในซีรีส์นี้นะครับบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับต่างก็เก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้ สำหรับการแข่งขันเกมที่ เจ็ด เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เจ้าบ้านอาจจะไม่สามารถรักษาเกมในบ้านก็เป็นไปได้ เราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่ที่แน่ๆครับไม่ใช่ว่า Dallas Mavericks ชุดนี้ไม่เคยมีประสบการณ์การเล่นเกม เจ็ด มาก่อนนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ luka เนี่ยเขาก็มีการเล่นเกม เจ็ด นะครับแม้ว่าจะแพ้ใส่ แอล เอ Clippers ก็ตาม ตัวของ luka เองเนี่ยกดไปถึง สี่สิบหก แต้มนะครับในเกม เจ็ด ปีที่ผ่านมา ยามใดก็ตามที่ luka จะต้องเจอเกมหลังพิงฝาเหมือนในเกมลักษณะแบบนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของตัวเขาในเกมหลังพิงฝาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า แต้มต่อเกมนะครับมากกว่าไมเคิลจอร์แดนมากกว่าเลบรอนเจมส์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นครับไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับของ Phoenix Suns แฟนๆของ Dallas Mavericks เนี่ยลุ้นสนุกแน่นอน ในประวัติศาสตร์ของทีม Dallas Mavericks เองเนี่ยนะครับพวกเขาเคยมีการแข่งเกม เจ็ดเนี่ยนะครับทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ทีมชนะไปได้ สี่ นะครับแล้วก็แพ้ไป สาม การแข่งขันเกม เจ็ด ที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ แปด นะครับในประวัติศาสตร์ของทีมพวกเขาเอง เรามาติดตามชมกันว่า Dallas Mavericks จะสามารถคว้าชัยชนะในเกม เจ็ด ครั้งที่ แปด ได้หรือเปล่า เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาในการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นกี่โมง เพราะว่าต้องรอผลการแข่งขันของ Milwaukee Bucks กับ Celtics ในวันพรุ่งนี้ก่อน แต่ที่แน่ๆส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นคืนวันอาทิตย์ดึกๆเนี่ยนะครับเข้าสู่เช้าวันจันทร์ ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะรายงานให้ทุกคนทราบนะครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยเด็ดมาก ๆ เลยนะคะ เราได้ผู้ชนะแรกแล้วค่ะ ที่เขาไปยืนรอนัดชิงสายนั่นก็คือ Miami Heat และยังไม่พอค่ะ แฟน ๆ อย่างพวกเราเนี่ยยังได้กำไรนะคะ ชมเกม เจ็ด แรกแห่งปีด้วยค่ะสำหรับ Dallas Mavericks แล้วก็ Phoenix Suns เนี่ยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ winner takes all ค่ะ ใครชนะเนี่ยจัดไปเลยค่ะ นัดชิงสายเพื่อนๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆ เช่นกันค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ลูกแมจิกจริงๆ
เกมเจ็ดเกมเจ็ด